หนึ่งร้อยสามสิบห้าซีซี ซึ่งบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆในตอนนี้ผมก็รู้สึกชอบมากๆเช่นกันคันนี้ทำอะไรมาเยอะนะฮะ เครื่องซิ่งคาบูใหญ่ โอ้โหคาบูใหญ่นะครับคาบูหัวใจนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับ RXZ ในตำนาน RXZ หยุดโลกนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าซีซี ซึ่งบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆในตอนนี้ผมก็รู้สึกชอบมากๆเช่นกัน บอกเลยว่าคันนี้ทำอะไรมาเยอะนะฮะ เครื่องซิ่งคาบูใหญ่ โอ้โหคาบูใหญ่นะครับคาบูหัวใจนะฮะ สุดมากๆแล้วก็ท่อสแตนเลสนั่นนี่ โหปั๊มเบรกนี่ก็สุดสุดทุกอย่างส่วนเจ้าของรถเลยครับ สวัสดีครับพี่สอง
สวัสดีครับ
เจออีก อี พี หนึ่งวันนี้ตั้งใจ ที่จะถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูก็คือเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าเครื่องซิ่งได้ไหมผมใช้คำนี้ได้ไหม
ได้ครับ
เรียกได้ว่าเครื่องซิ่งเลยใช่ไหม
เครื่องซิ่งแต่ลูกเล็กนะ
เอาง่ายๆคือเราเรียกได้ว่าอยู่ในพิกัดของเขาในชื่อ RXZ จริงไหมหนึ่งร้อยสามสิบห้า
ใช่
ถ้าถ้าใหญ่กว่านั้นก็จะไม่ใช่หนึ่งสามห้าเนาะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ เอาง่ายๆครับปัจจัยแรกๆที่คิดอยากจะทำคันนี้ขึ้นมานี่เอาไปโจทย์ของพี่สองคืออะไรจะเอาวิ่งทริปหรือวิ่งสนาม
ผมต้องใช้ได้ทั้งสองแบบครับ
จริงเหรอ
ใช่ ต้องสนามก็วิ่งได้ทริปก็วิ่งได้ผมชอบแบบนั้นไง
อ๋อ แสดงว่าในสนามนี้ก็กวดได้เหมือนกัน
ยังเลยยังไม่ได้ลองวิ่งดูเลยคันนี้ทำ
โอ้ปิดซะก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เจอโควิดเข้ามานะฮะโอ้โหสนามต้องปิดซะก่อนเสียหมด อ่ะให้ดูรอบๆคันนะครับ การตกแต่งอะไรต่างๆก็จะดูแตกต่างจากคันน้ำเงินคันนั้นแล้วเพราะว่าอันนั้นยังมีเรือนไม้มีอะไรแต่นี่คือไม่มีเลย ถอดหมด ไล่ดูไล่ดู ถ้าพูดถ้าพูดถึงคันนี้พี่สองหมดงบไปเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณ ถ้ารวมหมดแล้วมันประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่นได้ครับวันนี้
อ๋อเฮ้ยถือว่าราคาก็
แต่แต่ว่าผมผมซื้อเก็บทีละอย่างนะ
เหรอฮะ
ก่อนจะทำผมก็ซื้อเก็บซื้อเก็บพอสมมุติเราเก็บชุดสีครบเราก็ไปทำอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มันปกติผมจะไม่ค่อยคิดหรอกว่าทำไปหมดไปเท่าไหร่ไงแต่ว่าช่วงมันโควิดมันว่างไง
ครับ อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
ก็เลยมานั่งไล่ๆดูว่าทำไปเท่าไหร่แล้ว
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นวงล้อสิบแปดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สิบเจ็ด สิบแปด
ใช่สิบเจ็ดสิบแปด
ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของปัจจัยหลักๆเลยคือหัวใจของรถคันนี้ก็คือเครื่องยนต์เครื่องยนต์นี่บอกได้ไหมฮะว่าจะทำ
ครับ
step อะไรพี่สองเชิญ present หน่อย
อันนี้ มันเป็นคาบูกับลีดที่เมื่อก่อนผมใส่รถแข่งแดดอยู่ไงแล้วมันรถแข่งแดดมันประสบอุบัติเหตุก็เลยไม่ได้ใช้แล้วก็เลยเอามาใส่คันนี้หมด
อ๋อ
แล้วก็ส่งเครื่องมาให้พี่จ๊อก พี่จ๊อกสามพรานทำ
อ๋อเหรอฮะ
แต่คันนี้จริงๆแล้วพี่พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเพชรเกษมประกอบนะ
ครับ
ตอนนั้นผมขายของอะผมไม่มีเวลาทำ
อ๋อก็คือ
ก็เลยพี่โบ๊ทเขาก็เลย
อืม
ประกอบให้ผม
แต่ในเรื่องเครื่องยนต์ก็ทางช่างจ๊อกสามพราน
ใช่ครับ
โอ้ภายในนี่อันนี้คือทำอะไรเพิ่มเติมไหมเสื้อสูบผมว่ามันดูไม่เหมือนเดิมนะ
ใช่มันพอกมันพอกมันพอกตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะใส่ลีดใหญ่
อ๋อ ลีดก็เป็นลีดพวกลีดฟอนต์หรือยังฮะลีด
อันนี้ลีด V-Force V-Force N
อ๋อ
ซึ่งเมื่อก่อนมันใส่อยู่ในแดดโครมิเนียมผม
โอเค ก็คือเป็นยกมาจากแดดโคมิเนียมรถแข่ง
ใช่ครับ
มาใส่ตัวนี้
ใช่เพราะว่ามันล้มมาแล้วมันไม่ได้ทำอีกต่อไปแล้วมันไม่มีโอกาสทำแล้วอะเพราะว่ามัน
ครับ
ค่อนข้างจะใช้ทุนสูงก็เลย เก็บของเอาไว้ทำรถขี่เล่นเราดีกว่าเพราะเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้แข่งรถแล้วด้วย
แล้วคันนี้ทำไมถึงทำลูกไม่ใหญ่โตมากมายอะส่วนใหญ่ผมจะเห็นก็ที่ห้าเก้า หกสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หลักๆเลยนะที่เขาทำซิ่งเลย
มันมันทำไม่ได้เพราะว่าผมซื้อท่อใบนี้มาผมผมชอบมันไงท่อใบเนี้ยแล้วผืมก็ถือท่อไปให้พี่จ๊อกเขาพี่จ๊อกก็บอกมันวิ่งไม่ได้หรอก
อ ม เหรอฮะ
ท่อมันเล็กผมก็เลยขอให้เขาบีบลูกให้หน่อยก็ได้บอกว่าไม่ต้องใหญ่เอาแค่ทำแค่พอขี่ได้ไม่ต้องเร็วไม่ต้องแรงมาก
ครับ
เพราะผมผมชอบทรงท่อมันไง
โอ้ยถึงได้บอกถึงที่จะบอกว่าไม่แรงไม่เร็วมากแต่ผมว่ามันก็น่าจะแรงนะ ดูสภาพแล้วนะครับ
มัน
ลูกห้าเจ็ด เปิดเผยตรงนี้คือลูกห้าเจ็ดแล้วก็คาบูใหญ่ลีดแล้วก็ท่อซึ่งรับกับเครื่องยนต์แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับเนี่ยผมชอบตรงที่มัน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 สูงนะแต่ถ้าเราสังเกตท่อไอซ์ดีๆมันตัวรถตรงนี้มันเตี้ยไง
ครับผม
ไอ้ยิ่งเราใส่ท่อใหญ่เงี้ยมันจะยิ่งแล้วผมเป็นคนตัวใหญ่ด้วยมันจะขี่ลำบากไง
อืม เวลาที่พี่สองคล่อมปั๊บช่วงยุบช่วงอะไรมันก็จะลำบาก
ใช่แล้วมันท่อมันบุบเงี้ยมันมันไม่ได้ถูกๆกันเนาะท่อเลสอะเนาะ
อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
ผมก็เลยเลือกเลือกก็ขอพี่จ๊อกบอกว่าพี่จ๊อกไล่ให้ผมหน่อยให้มันรับกับท่อใบนี้พอ
อื ม
เอาแค่ขี่แล้วไม่ต้องสะดุดอะแล้วแบบ
อ่าฮะ
ไม่ต้องแรงมากก็ได้เพราะว่าผมก็ทำไว้ขี่เล่นขี่อะไรของผมอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเรื่องแรงเรื่องไม่แรงแล้วตอนเนี้ยผม
ครับ
แค่มีขี่ผมก็มีความสุขแล้ว
คือเอาสนุกของเราว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่ได้ไปแข่งกับใครแล้วผม
อื มสุดยอดทัศนคติดีนะครับในเรื่องของการทำรถซิ่งวัยรุ่นหลายๆคนก็ไม่ใช่ว่าจะ แรงอย่างเดียวจนลืมกำลังทรัพย์ตัวเอง
ใช่
แต่ถ้าบางคนมีก็แล้วแต่นะฮะ
มัน ครับ อย่างแต่งรถเนี่ยไม่ให้กระทบกับครอบครัวดีที่สุด
อืมครับ
มันต้องแยกแยะให้มันถูกต้องครับ
ครับ มาส่วนต่อมาก็เป็นเรื่องของการทำสีผมไม่เคยเห็นสีนี้นะ สีแล้วก็ลายแบบนี้อันนี้คิดค้นเองหรือว่าไงฮะ
ใช่ ก็เปิดดูตามตามตาม Google ตามอะไรเงี้ยครับหาลายหาอะไรดูไปเรื่อยผม
อ๋อสุดท้ายก็มาจบที่ตัวนี้ลายนี้
ใช่ครับตัวสีด้วยตัวอะไรเงี้ยมันเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ลายแบบรถซิ่งอย่างเงี้ยส่วนมากก็เป็นสีขาวสีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม และในส่วนของปั๊มก็ฟอร์มูล่าใช่ไหมแปดจุดหนึ่ง
ฟอร์มูล่า ใช่อันนี้ช่างแก๊ปช่างแก๊ปริมน้ำแบ่งมาให้ใช้
สวย สวยกว่างาน ซี เอ็น ซี สมัยนี้นะผมว่าเป็นแนวตัวเก่า
ใช่ใช่ว่าราคามันขึ้นแล้วด้วยผมก็ไม่รู้เหมือนกันขึ้นไปแล้วเท่าไหร่
<laughs> หายากนะครับหายากมันเป็นปั๊มพวก เค ที เอ็ม ครับพี่สอง
อ๋อเหรอ
ใช่พวก เค ที เอ็ม พวกวิบากก็เลยแบบ นั่นแหละบริษัทเดียวกันอันนี้ผมไปทราบข้อมูลมา
อ่า
อ่าอันนี้
อันนี้ผมโชคดีไง
ครับ
ช่างแก๊ปเขามีสองตัวเขาแบ่งมาให้ใช้ไม่แพงแต่เขาบอกว่าถ้าจะขายก็ไปขายคืนเขา
อื ม <laughs> ดีจังเลยนะฮะก็ ชื่อ ช่างจ๊อกสามพรานก็ชื่อนี้หลายคนน่าจะรู้จักแหละช่างนะจ๊อกเขาดังพวกเสื้อลมอยู่แล้วใช่ไหมฮะพวกเจอาร์
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เจ อาร์ วี อาร์ แล้วก็พวก RXZ ก็ชื่อนี้ไม่ผิดหวัง
ครับ ไปได้ไม่แพงหรอกครับ
จะได้ผมอยากไปถ่ายช่างจ๊อกเหมือนกันเนี่ย
ผมนัดให้ก็ได้
น่าไปไหมน่าไปเนาะน่าไปถ่ายทอดบุคคลที่แบบเป็นช่างในยุคนั้นนะครับน่ามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้จักกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยววันนี้ดูคันนี้ก่อนพี่สองครับผม ขอฟังเสียงกันได้ไหมคันนี้
อ่าได้ครับ
มัน มันจะสมกับลูกห้าสิบเจ็ดหรือเปล่า
อาเจ็ดบางคนเขาบอกว่าไม่ใช่หรอกลูกใหญ่เขาว่าผมโกหก
โอ้ยลูกลูกหกเอ็ดหรือเปล่าใช่ไหม ต้องลองดู เฮ้ยแป๊บนึงพี่ขอลองหน่อย อยากสัมผัสดู ดับแล้วครับ นี่ก็เป็นลักษณะของคาบูใหญ่เนาะมันก็จะมีความแบบ
ใช่
ดิบๆมากกว่าคาบูเล็กอยู่แล้ว เฮ้ยเร่งดีนะพี่
ได้อยู่ครับ
ดูแล้วเร่งดีขี่ดี นะครับโดยส่วนตัวแล้วชอบชอบนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆมันไม่ใช่รถที่ดูต่ำเกินไป
ใช่ใช่มันอย่าง
เป็นรถที่ขี่ง่าย
อย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเราลดล้อมันแล้วอะปุ๊บมันช่วงนี้มันจะต่ำกว่ารถชาวบ้านเขาไง
ครับ
เราต้องเราต้องหาท่อที่มันสูงหน่อย
อ๋อ
แต่ถ้าคนไม่คิดอะไรมากนะว่า มันมีหลายสำนักที่เขาทำท่อวิ่งนะแต่ว่าตัวผมเองอะผมผมไม่ชอบท่อที่มันต่ำไง
<laughs> อืมเข้าใจแล้วฮะ โดยส่วนตัวชอบท่อใบนี้ก็เลย หาเครื่องยนต์ที่เหมาะแมทช์กับท่อ
ใช่ก็เลยบอกพี่จ๊อกเขาว่าช่วยบีบเข้าหาท่อมันหน่อย
แต่บางคนเขาทำเครื่องก่อนท่อหาทีหลังแต่พี่สองหาท่อมาก่อน
ใช่แต่อย่างนั้นน่ะเขาวิ่งเขาวิ่งแน่ไงเขาแต่ผมอะ
โอ้ ใช่ถ้าอย่างนั้นนะวิ่งจริง
ผมอะเห็นใบนี้แล้วผมชอบไงผมก็เลย mark ไปเลยเอา
ครับ
เอาเอาขาใส่แล้วก็ mark ท่อไปเลย
ครับ
ให้มันแนบกับรถแล้วก็ ส่งรถไปให้พี่จ๊อกเขาทำส่งไปทีแรกจะทิ้งท่อผมอย่างเดียวเลย
ครับ อ๋อ
บอกว่ามันไม่วิ่งหรอกมันไม่วิ่งหรอกเพราะว่าเขาเตรียมพวกชุด ชุดลูกห้าเก้าให้ผมไง
อ๋อเหรอฮะ
แต่ว่าผมผมบอกว่ายังไงก็ให้รับให้ผมหน่อยแล้วกัน
อืมโอเคครับ
ให้มันรับท่อไปเนี้ยผมชอบเนี่ยมันมันมันทรงรถมันได้ไง
ครับ โดยปกติส่วนใหญ่เราจะเห็นกันก็คือเขาใส่ท่อข้าง
ใช่ใช่ท่อข้างนี่มาเร็วเลย
ส่วนใหญ่ก็จะใส่ข้อข้างนะพวกตระกูล อาร์ เอ็กซ์ นะฮะแต่พี่สองเล่นท่อลอดก็ถือว่าเป็นอะไรที่ก็แปลกๆดี
ครับ
ไม่ค่อยปกติเขาจะเห็นแบบท่อแบบท่อข้างบางคนก็เป็นท่อม้วนไปเลย
ก็มัน
ก็แล้วแต่
คือเรา เวลามันผ่านมาแล้วนะเราอยากขับรถที่มันสวยได้ทรงมั่งไงเราก็เลยไม่ได้ค่อยเน้นเรื่องความแรงแล้วอะ
อ๋อจัดไปครับโดยส่วนตัว
เพราะจริงๆถ้าถ้าผมจะเน้นแรงผมก็ซื้อท่อข้างแล้ว
อืม โอเคครับโดยส่วนตัวผมถือว่าคันนี้ น่าขี่มากๆมันดูแบบเป็นรถที่นั่นแหละมีความแรงในตัวแต่ก็ไม่ได้โอเวอร์จนเกินไป
ครับ
นะฮะ ก็ขอบคุณพี่สองมากๆที่ให้ถ่ายคันนี้นะครับ ก็ถ้าฝากฝากผลงานได้ก็ยำมะม่วงซิ่งนะเป็นร้านร้านขายร้านขายยำด้วยแล้วก็อันนี้ก็เป็นอู่
ใช่อันนี้เป็นอู่ผมทำรถ
แล้วก็มีกระชมกระชายแล้วก็ว่ากันไปถ้าอยากได้
มีฟ้าทลายโจร มีน้ำกระชาย
อ่าประมาณนี้นะฮะ ก็ติดต่อเดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซพี่สองให้แล้วกันถ้าใคร ชอบสไตล์นี้ก็แนะนำได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับผม
ว่าอยากได้สไตล์นี้แนะนำได้ก็โอเคนะครับก็
ไม่มีปัญหาครับอยากให้ขี่กันเยอะๆด้วยแหละแต่ว่า อย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันรถมันก็จะแพงหน่อย
ครับ ครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการที่รีวิว RXZ หนึ่งสามห้า คันนี้ ซึ่งบอกเลยว่า เป็นรถที่ น่าขับขี่มากๆในปัจจุบันนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือ RXZ นี่ถือว่าเป็นราชาบนท้องถนนของต่างประเทศ แล้วก็ตอนนี้ในไทยถือว่ากำลังได้รับความนิยมถือว่าสูงขึ้นนะ เพราะว่าจากเมื่อก่อนที่ผมแบบอยู่ในวงการสองจังหวะมาไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เห็นคนที่เขามาเล่นมากขึ้น แล้วหวังว่าหลายๆคนที่เห็นคลิปนี้อยากจะบิวหรือว่ามีรถอยู่แล้ว อยากจะมาทำเพิ่มก็ ลองดูฮะอันนี้ถือว่าเป็นรูปแบบถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำยามาฮ่าซึ่งมีความสะอาดมีความอะไรอย่างเงี้ยผมว่า แล้วก็แรงด้วย ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ ใช้ได้นะครับ ถือว่าเป็นนั่นแหละฮะถือว่าเป็นแนวทางที่ดี แล้วเมื่อกี้ก็เบิ้ลเสียงเบิ้ลอะไรแล้ว ถือว่าเสียงโหดมากๆชอบมากๆงั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ